วันนี้ทีมงานเรามาทำสกู๊ปพิเศษต้องขอชื่นชมทางคุณพิชัย เพราะว่า พาตลาดผ่านวิกฤต
<laughs>
<laughs> ในช่วงโควิดที่ทุกคน ประสบกันนะคะ แล้วก็ถือว่าตลาดบุญเรืองเนี่ยนะคะ หรือในนามบริษัทล้ำเลิศพัฒนาจำกัด
ใช่ครับ
นะคะ ก็ได้ร่วมสร้างจิตสำนึกในแง่ของการได้ พยายามที่จะฟื้นคืนสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ให้กับสังคมที่อยู่ด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ RO BIO นะคะ ที่ที่ก็เป็นสารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อบำบัดน้ำเสียยังไงเดี๋ยวเราจะพาชมตลาด แต่ว่าอยากจะให้
ยินดีครับ
ทางคุณพิชัยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เอ่อ จริงๆเราตลาดเราก่อนก็มีปัญหานะฮะเรื่องการ บำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
เรื่องท่อที่ตันบ่อยบ่อยมากๆนะฮะเนื่องจากเรามีการล้างการทำความสะอาดเนื้อสัตว์หรืออะไรพวกนี้ฮะวัตถุดิบในการจำหน่ายสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยก็มีปัญหาของสดต่างๆใช่
ค่ะ ค่ะ ของสดต่างๆใช่ไหมคะค่ะ
จะมีปัญหามาก
ค่ะ
ก็ พอดีบังเอิญไปเจอใน Facebook มันเด้งขึ้นมา ก็ก็เลยเอ๊ะน่าสนใจอ่านๆดูเอ๊ะมัน มันไม่มีสารเคมี เออก็เลย
ค่ะ
ก็เลยน่ายิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกก็เลยทดลองเอามาลองใช้ดู
อืม ค่ะ
ปรากฏว่า ใช้แล้วได้ผลดีก็เลย คือท่อจากเมื่อก่อนจะมีปัญหาตันบ่อยๆก็หายไปไขมันที่ต้องตักจาก
ทุกวัน
ทุกวันก็ไม่ต้องตัก
อ่า
เรียกว่าไม่ต้องตักเลยดีกว่าเพราะว่ามันมันย่อยสลายไปเองก็
ค่ะ
ช่างมาทนั้นก็ มีไปทำอย่างอื่นได้ไม่งั้นไม่งั้นต้องมาตักทุกวันเหมือนกันฮะก็ลดงานไปได้ไปทำอย่างอื่นแทน
อ่า
ครับผม
ค่ะได้ได้ทราบข่าวว่าที่จริงตอนนี้เนี่ยในกทมเองอ่ะก็มีนโยบายที่จะดูแลเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะโดยเฉพาะผู้ว่าชัชชาติเอ่อท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียในตลาดมากเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดกำเนิดของสิ่งสกปรกที่ลงไปคูคลองสาธารณะนะฮะท่านก็ให้นโยบายตามเขตต่างๆมาว่า
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีถังบำบัดระบบบัดน้ำเสียอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมก็มาอ้าวมันก็สอดคล้องกับที่เราทำมา ก่อนพอดีเลย
อ่า
ฮะ ถังบำบัดเราก็มีเต็มรูปแบบแล้วก็มีสารที่ใส่ไปใน
คือ
ในการย่อยสลายไขมันด้วยฮะก็ก็ยิ่งยิ่งยิ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่สารเคมีด้วย
ไม่ใช่สารเคมีด้วยใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ แต่ระบบบำบัดของตลาดมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ค่ะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเลย
เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปเรา ติดตั้งมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วครับ
อืมเป็นตลาดที่พื้นแห้ง
ครับเราเราทำท่อไว้เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่อแบบนี้อะเนาะ
ท่อแบบนี้ครับ
อ๋อตามซอยเลยเหรอคะพี่
ตามจุด ครับผมตามซอยน้ำจะไหลลงมารวมกันแล้วก็ลงถังบำบัดนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยตันบ่อยมาก
อืม
ตันก็คือขังขึ้นมาข้างบนเลย
ล้นมาเลยครับทีนี้เราก็
อืม
หลังจากเจอผลิตภัณฑ์นี้เราก็เลยทดลองใช้เราก็ไปเทตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ
ฮะตอนนี้ก็เลยไม่ตันแล้วครับแล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับทำความสะอาดในท่อได้ดี
ไหล ที่ว่าแม่ค้าชอบเรียกว่าให้มา
ให้มาแยงเนี่ยครับ
มาแยงให้หน่อยมันตัน
มันจะตันมันจะตันตรงเนี้ยฮะเส้นเนี้ยมันจะตัน
น้ำขังหน้าร้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เทเป็นเส้นๆแค่นี้เอง ช่างเขาผสมยังไงอะคะ ฝาเดียว
ฝาเดียวต่อน้ำหนึ่งลิตร
ฝานี้
อ๋อ
ครับ
เอ่อ ฝานี้ต่อน้ำหนึ่งลิตร
อาจจะทำทุกวันแล้วก็หลังๆช่วงนี้ก็น่าจะสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ไขมันที่บ่อไม่เหลือแล้วครับตอนนี้
ไม่เหลือเลยโหสุดยอด
<laughs> ไม่เหลือเมื่อก่อนต้องต้องตักทุกวัน
แตกหายไปหมดเลย
ฮะ
แตกตัวหายไปหมดเลย
มัน หายไปหมดใช่
ค่ะ
เมื่อก่อนตัก
ต้องตักทุกวัน
สองวันตักที ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับทุกวันครับทุกวัน
คะ เดี๋ยวนี้ทางคุณพิชัยดูแลดีไหมคะน้ำไม่ขังเลยใช่ไหมคะ
ค่ะดูแลดีค่ะ ไม่ขังค่ะสะอาด <laughs> น้ำ
สะอาด
เปลี่ยนแปลงจากเดิมยังไงบ้างคะ
ไม่ท่วม ค่ะ ก็แต่ก่อนมันก็เดินมาแล้วมันก็แฉะๆก็รู้สึกไม่อยากเดินตอนนี้ก็เดินแล้วก็สะอาดขึ้น
อืม
อ่า
บรรยากาศก็ดี
ค่ะ
บรรยากาศก็ดีนะคะ
ค่ะอากาศก็ดี
ค่ะ
นะคะอ๋อ
ค่ะถ้ามันเปียกก็อากาศไม่ดี
คุณพี่ขายอะไรนะคะ
ขายไข่เนี่ยค่ะ
อ๋อขายไข
ไข่ไข่นะอ่า
่ อ่า มีราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นลงทุกวันตามเราได้มาเท่าไหร่แล้วก็ปรับขึ้นปรับลง
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออน่ารักจริง
อ่า สภาพแวดล้อมสะอาดของเราก็สะอาด
ๆค่ะ
ลูกค้าก็ซื้อนะคะคุณพี่
ค่ะ
โอ้ขอบคุณ
ดูแลกวาดเก็บเรียบร้อย
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม สะอาดมากค่ะ มันแบบ อืม ขอบคุณนะคะ